เอาละครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่เราจะต้องผสม Aura กันเองนะครับแล้วก็มาอวดกันเองดูพวกนี้ครับ ไอตัวนี้ผสมเท่วะ <laughs> นึกว่าอาจารย์โกโจจะว่าไปมันก็เหมือนไมค์คราฟอยู่นะ <laughs> บรรยากาศรอบตัวแล้วก็มีคำว่า craft อีกนะครับพอเรากด craft ขึ้นมาแล้วมันก็จะสอนเรานะครับสมมติว่าโลกบวกผสมกับโลก double โลก ได้เป็น stone โมไอเนาะแล้วผมก็จะปลดล็อก Aura ใหม่ด้วยนะก็คือได้ Aura ของโมไอมาเอาโมไอผสมโมไอ อ๋อหินผสมหินได้ถ่าน ยี่ถ้าถ่านผสมถ่าน ได้โอ้ <laughs> โอ้ ก็คือมีราคามากยิ่งขึ้นถ้าหินผสมหินก็คือกลายเป็นเพชรผสมไม่ได้แล้วแสดงว่าเราต้องเอาธาตุอื่นมาผสมกันต่อ ผสมถ่านเข้าไป เฮ้ย อะไรอะ <laughs> เอาหินผสมกับเพชรได้สมบัติกุญแจสมบัตินะครับแล้วก็เอาผสมไขความลับของโลก ไม่ได้เอากุญแจสมบัติมาไขเพชรไม่ได้มาไขถ่านไม่ได้ มาไขไฟไม่ได้ ไขไม่ได้ เอาเวลาบวกเพชร อุ้ย ได้ perfection มันเกี่ยวกันยังไงเอาเวลาบวกกับเพชรมาได้ครับถ้าเกิดว่าเอาโลกกับน้ำมาใส่กัน เป็นต้นไม้โอ้ แล้วผมเอาโลกกับไฟเป็นโลกร้อนไหมตอนนี้ไม่ใช่โลกร้อนละเขาเรียกว่าภาวะโลกเดือด ดี ลาวาเอฟเฟกต์ Aura ล้อมรอบตัวแล้วก็ว่าเอาเวลาเฮ้ยเดี๋ยวผมได้ ลาวามาเหรอ ถ้าลาวาเผาพืชโอ้ไม่ได้ว้าวตอนนี้ผมมีเอฟเฟกต์นะครับว้าวเอฟเฟกต์ไฟนะครับว้าวถ้าเกิดว่าผมมีเอฟเฟกต์ไฟแล้วตกลาวาผมจะตายหรือไม่นะครับ ว้าวตายนะครับ <laughs> เว้ยตอนนี้เท่อะผสมยังไงอ้าวไม่ใช่หาวไม่ได้ง่วงหาวเขาไม่คุยกับเราเลยอ่ะโอ้เซ็งเลยงั้นผมจะเอาต้นไม้มาผสมกับลมไม่ได้ผสมกับน้ำเฮ้ยได้เป็นชีวิตใหม่นะครับ แล้วผมก็จะเผาอีกรอบหนึ่ง <laughs> เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเผาชีวิตใหม่ก็จะกลายเป็นฟินิกซ์เฮ้ยเกมมันทำออกมาดีอยู่นะเนี่ยเพราะว่าประวัติของฟินิกซ์นะครับก็คือถ้าเกิดว่าฟินิกซ์ตายไปจะเกิดขึ้นมาใหม่โอ้พระจันทร์กำลังตกโอ้โหนี่มันเกมไม่ครับไม่ครับแต่ว่าครับอะไรไม่ได้เลยอะ auto คือ auto ครับอ้าวจัดไปน้องชาย <laughs> จัดไปจัดไป โอเค กดเลย โอเคผสมกันผสมมั่วเหรอมั่วเหรอนึกว่าจะเก่งกว่านี้ อ๋อผสมแล้วผสมแล้วอ๋อ ผสมมั่วเลยผสมมั่วเลยอ่ะจะได้อะไรออกมาโอ้โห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 พอก่อนน้องน้องพอก่อนน้องน้องแหลกแล้วน้องน้อง น้องพอก่อนน้อง น้องไอ้น้อง น้องหยุดน้องน้องหยุดน้อง โอ้ได้เอาในอินเดียเลยเอาผสมไปผสมมาได้เป็น buff อินเดียมีเพลงด้วยเนี่ยมันจะมีงูออกมาจากไหวะเนี่ยเฮ้ยมีงูออกมาจากไหไม่เอานะเว้ยผมกลัวงูนะมันมีเพลงอินเดียไม่รู้ดิมันจะมีงูเห่าโหขึ้นมาเปล่าวะ <laughs> มีเงินโอ้มีเงินให้รับด้วยว่ะโอ้ตรงนี้ มีโอกาสสุ่มได้ ว้าว Aura แฮก แซด เหมือนหน้าผมเลยตอนเนี้ยอะเหมือนหน้าผมเลย <laughs> โอ้โหแซดล้วนๆ what
สมยาฆ่า โถส้วม สกิบิดี้ นกคุมหลี เหินลม เย้ยเวหา ดอมดอมเยส หัวส้วม จอมซิกม่า ไร้กายา มีส้วมเป็นกายี
เอ็นหยุด auto ก่อนหยุด auto ก่อนโอ้ไม่ได้ละเอาลองเอาผสมเอง power เอา พอผสมเองได้ใช่ <laughs> วัดกลายเป็นสิงโตเฉยเลยติดลิขสิทธิ์ชัวร์เพลงวันพีซมาขนาดเนี้ยเอ้ย เอาอะไรผสมกันวะ <laughs> ได้ออราติกอะไรก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าเท่นะครับว้าวออร่าสีน้ำเงินช่างเข้ากับผมเหลือเกินตอนนี้ผมอยากได้ buff ที่แบบว่าแบบมีหัวใจสีชมพูสีชมพูแบบผมอยากได้อะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แบบ buff อะไรแบบนี้โอ้ คืออะไรวะเนี่ย <laughs> เท่อะคือเท่อะมาดูสูตรกันดีกว่านะครับตรงนี้ผมไม่สุ่มละมันมีโอกาสได้ Aura อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพ10 minute โอเค ลองดูสูตรดีกว่า water บวก water ฮะ ผมยังไม่เคยผสมเหรอ water บวก water ได้ ocean อ้าวยังไม่เคยผสมจริง <laughs> ถ้า ocean บวกโลกอ๋อนอบวกลม โลกบวกลมได้ dust โอเค no ocean บวก ocean ผมยังไม่เคยผสมมั้ง10 โลนี่ถ้าเกิดว่าเราได้อันนี้เนี่ยก็คือว่าดีขึ้นมาเยอะแล้วนะเพราะปกติเราได้แต่อันนี้ไง อุ้ยได้มาจริงได้มาจริงได้มาจริง ไซเคิล มาดิมาดิไซเคิลโอ้ดู buff ผมดู buff ผมถ้ามองมุมเนี้ยนึกว่าพระพุทธเจ้า <laughs> มี Aura มาแต่ไกลเจ้า โอ้ auto ไม่ช่วยอะไรเลยตัดภาพมาผมยังไม่ได้ buff ใหม่เลยอะดูดิ <laughs> พอเลยพอเลยเสีย Robux ฟรีผมมา craft เองดีกว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่มันเข้ากันไม่ได้เช่นไฟกับน้ำเนี่ยเหมือนน้ำมันกับอะไรนะเหมือนน้ำมันกับน้ำไฟกับน้ำ อ้าวกลายเป็นหยินหยางซะงั้น <laughs> จีนอะเชียงหยางหยางเชียงแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาหยินหยางมาผสมกับน้ำ อ้าว มัง <laughs> เอาเป็นพระเฉยเลยอะแล้วถ้าพระนั่งอยู่บนโลกไม่ได้ พระบินได้ต้องคู่กับอากาศ ไม่ใช่คู่กับนี่หรอ <laughs> ไม่ใช่คู่กับใจดำพระใจดำไม่ได้ไฟกับไฟตอนนั้นไฟกับชีวิตกลายเป็นฟินิกซ์เนาะไฟกับไฟ อ้าวอันใหม่ซะงั้นไฟกับไฟไฟเผาต้นไม้ได้ไหม ไม่ได้รวมกันไม่ได้ถ้าไฟกับลาวา ไฟกับลาวาเป็นไง ไม่ได้ว่ะ ถ้า stone กับ stone เราเคยผสมยังได้ coal เนาะ ลมกับลม ได้แอร์อ้าวอันใหม่เฉยเลย <laughs> อะไรไม่เคยผสมมาเนี่ย time กับ time infinite อู้ infinite บวก life บวกอะไร เอาลาวาบวกลาวาล่ะ โอ้เราเคยผสมแล้ว dust กับ stone ได้ sand โอ้ buff ทราย dust นี่เรายังไม่เคยเล่นกับอันนั้นอันนี้เลยอ้าวมั่วละ <laughs> มั่วละทีนี้มั่วเลยอ่ะกับ water อะ energy อ๋อเคยเล่นแล้วอันนี้ oh no clear ตอนนี้ buff นี่ก็เท่อยู่นะเอาจริง แต่ผมอยากได้ buff โกโจครับ
Gada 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 oh, I've been married.
สปิริตวิญญาณถ้าวิญญาณผสมกับน้ำ อ๋อ storm storm ฝนตกใส่โลกไม่ได้วะ <laughs> stone กับ earth stone กับ storm storm กับ coal ไม่ได้ ไอ้ dust นี่ค่อนข้างที่จะผสมได้กับหลายอย่างเลยนะเว้ยอันนี้เอ้า ไปเผลอผสมอีกแล้ว <laughs> อันนี้แล้วก็ไฟ speed ไอ้สปิริตผสมกับโลกได้ earthquake แผ่นดินไหว อู้ auto ไปเลย buff เราเริ่มเยอะละเอ้าได้อะไรวะเนี่ย <laughs> buff เราเริ่มเยอะแล้วเว้ยเริ่ม auto มีผลแล้วเว้ย เรามาผสมดีกว่าเอ้ยอย่างเช่นต้นไม้นี่เรามียังเนี่ยต้นไม้แบบเนี้ยต้นไม้เหรอ sand กับ desert นี่คนละอันนะเว้ย desert กับ desert อะ ไม่ได้ desert กับ sand น่าจะได้นะไม่ได้อีกแหมคิดไปเอง ต้นไม้เรามียังเรามี ต้นพืชถ้าเอาต้นพืชบวกต้นพืชนั่นไงได้ต้นไม้ละ <laughs> โอเคได้ต้นไม้พอต้นไม้ก็ buff ต้นไม้เอาไปคู่กับทะเลไม่ได้ ไม่ได้ คู่กับ tree อีกรอบอ้าวแอร์อากาศอากาศคู่อากาศได้ก้อนเมฆแล้วก้อนเมฆคู่กับก้อนเมฆอีกได้ไหม ไม่ได้วะก้อนเมฆคู่กับแอร์ sky เร็ว buff ใหม่เพิ่มมารัวๆเลยเว้ย sky คู่กับ คิดถึงท้องฟ้าต้องคิดถึงโลกอ๋อไม่ได้ sky คู่กับแอร์อีกรอบนึงไม่ได้ คู่กับ storm ฝนตก มันเหมือนจะได้นะแต่ก็ไม่ได้ sky คู่กับ sky เป็น อะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นอวกาศ space ถ้า space คู่กับ space เป็น กาแล็กซี่อู้กาแล็กซี่คู่กับกาแล็กซี่หมดแล้ว <laughs> แหมไม่ได้ละอะไรที่มันเกี่ยวกับกาแล็กซี่บ้างอยู่เนี่ยมีไฟไหมไฟกับกาแล็กซี่หยินหยางสีม่วงเหมือนกันปุ๊บไม่ได้ <laughs> circle พระจันทร์ ครึ่งต่อครึ่งมัน นึกว่าจะแบ่งกาแล็กซี่เป็น2กาแล็กซี่อะไรกันวะ โลกไหม เอาแล้วไง <laughs> กลายเป็นอะไรไม่รู้มีเพลงด้วยเนี่ย ไหนๆมันก็มาเวแบบอลังการอลังการแล้วนะครับแบบหมุนๆอย่างนี้แล้วเราจะใส่อะไรที่มีคุณค่าเข้าไป อะไรที่แบบว่าดูเวอร์เข้าไปอีกมังกรไม่มังกรไม่เคยผสมได้เลย เอ้ย infinite ปั๊บ เอ <laughs> อะไรวะเนี่ยเราได้สุดยอดการวนการ loop แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผมว้าวซึ่งก็มั่วมั่วมาล้วนๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเอาอันนี้บวกกับ สายลุงดูดิ sky sky บวกไฟอ๋อ no ไม่ได้วะ <laughs> ให้พลังงานบวกไฟพลังงานบวก sky อ้าว Aura เท่ๆกลายเป็น Aura พระอาทิตย์ใส่แว่นตาซะละโอ้อย่างน้อยแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ค่ำพอดีก็ได้เป็นสุดยอด Aura เกย์เอ้าใส่แว่นตา <laughs> ใส่แว่นตาเหมือนกันวันนี้ด้วยโอ้ Aura ที่ไม่มีใครอยากได้เลยเนี่ยenergy คู่กับอะไรดีอะทำไมมันคู่กับอะไรไม่ได้เลยอ้าวได้แล้วได้แล้ว radiant yeah เนี่ยเท่เอาอะไรอีกแสดงว่า energy จะต้องคู่กับพวกที่แบบว่าอลังการอลังการ <laughs> มันเริ่มมั่วแล้วนะ <laughs> อะไรอลังการอลังการอีก infinite เอ้ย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  อันนี้เท่นี่เท่สวยเริ่มจะเป็นโกโจละเริ่มจะเป็นโกโจละ ถ้าตามในเรื่องโกโจนะครับเราสามารถเอาวิญญาณใช่ไหมมันเกี่ยวกับวิญญาณเกี่ยวกับคำสาปก็เราต้องเอาผสมกัน นี่ไงเราเริ่มได้แล้วเว้ยเริ่ม <laughs> ได้พลังมุกเกนแล้วเว้ย ได้ magic ละถ้าเกิดว่าผมเอาพลาสมาบวกเข้าไป Earthquake Sky Vortex โอ้ portal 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 เอ้าเท่กว่าเดิมอีก vortex ไป ไม่ได้ <laughs> เอา portal บวก portal magic เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> อิวอิวไม่ครับของแท้เลยเนี่ยไม่ใช่เวทมนต์ไฟ นี่ไง <laughs> นี่มันจะต้องมีจินตนาการ <laughs> มีจินตนาการเห็นไหมแล้วมันปล่อยตัวเหมือนยักษ์อะไรอะออกไปข้างหน้า อ๋อหัวกะโหลกไฟหัวกะโหลกไฟโอ้พระเจ้าผมไม่ไหวผมไม่ไหวแล้วพระเจ้า มันยัง56อยู่เลยเนี่ยสุ่มจนสว่างแล้วเนี่ย มันถึงเวลาแล้วเฮ้ย Aura ใส่ได้ Aura ตรงนี้โอเค Aura ที่เราเคยได้ ocean โอเคพลาสมา ก็เท่ดี อันนี้อ่ะ ก็เท่ดีนี่ <laughs> นี่เหมือน Dark Lord แห่งความสิ้นหวังโอ้มีแค่ 1,800 ในเกมที่มี <laughs> โอ้ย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  Dark Lord แห่งความสิ้นหวังเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นเทพในเงาซะแล้ว <laughs> โคตรเบียวเลยไอ Aura เนี่ยเหมือนอนิเมะเรื่องนั้นเลยเนี่ยอันเนี้ยคนมีน้อย 3,000 นี่ 1,800 นี่ยิ่งน้อยเลย 1,500 นี่ยิ่งน้อยโอเคผมจะใส่ buff นี้นะครับมีคนมีน้อยมากๆเลยนะครับในเกม ดูดิในเซิร์ฟนี้มีแค่ผมคนเดียว อ้าวไอหมอนี่ ปั๊บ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 อ๋อ no no 100 no no ไม่ มากกว่านี้ ไม่ ไม่นะ ไม่ มันจะเกลือเอ้ย ได้ของใหม่มาแล้วจ้า โอ้โห buff อะไรวะเนี่ยโอ้โหผมได้ buff อะไรมาโอ้โหเอานี้ผสมมันเนี่ย ไม่ได้ผสมกับ แซดได้ไหม buff เติมเหมือนกันไหนมาดูดิว่า buff อันนี้ผมหายากปะ มี4,800โอ้โหสุ่ม10โล3,200ด้วยเกมที่มันเกลือขนาดนี้เนี่ยนะ400ก็พอแล้ว 400ก็ <laughs> บุญแล้วเว้ย ได้อะไรอ่ะ เอ้าไม่เห็นได้เลย ฮะ no แล้วคือเวลาเราใส่บัฟอันนี้นะดูนะมันจะมีเสียงเพลงอลังการมากเลย แล้วบรรยากาศมืดพระจันทร์ขึ้นแบบนี้ฉันนี่แหละคือ จักรพรรดิแห่ง Dark Lord <laughs> เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว